เป็นสมเด็จ
บางขุนพรหม
บางขุนพรหมนะครับผม
พิมพ์ใหญ่
พิมพ์ใหญ่
ตัวจริงเสียงจริง
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศให้เห็นนะครับผม
เห็นแจก
เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับผม ในอยู่ในกรอบพระนะครับ ไม่ได้แกะ
โอเคแล้ววะ
โอเคครับผม อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับผมขององค์พระสมเด็จ
บางขุนพรหม
ก็ บินบินเล็กน้อยนะครับผม
บิวเขาเรียกว่าบิว
บิวเป็นปะครับ
บินมัน เล่า โอเค
จบคลิปครับผม
เออ